และยาหรือ FDA ของสหรัฐก็มีมติสนับสนุนการใช้วัคซีนโคเมอร์เนตีของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคเพื่อการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กวัย ห้าถึงสิบเอ็ด ปี โดยให้ใช้ประมาณเข็มละ สิบ ไมโครกรัม จะน้อยกว่าปริมาณวัคซีนซึ่งใช้กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปี ซึ่งจะอยู่ที่เข็มละ สามสิบ ไมโครกรัมค่ะ ทางคณะกรรมการชุดใหญ่ของ FDA มีการอนุมัติเป็นกรณีฉุกเฉินให้ใช้วัคซีนไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปี เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว และกับผู้ที่มีอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยหนึ่งในข้อมูลสำคัญที่ไฟเซอร์ยื่นเพื่อขอรับการพิจารณาให้มีการรับรองการใช้วัคซีนเป็นกรณีฉุกเฉินกับเด็กเล็ก นั่นคือผลการทดสอบทางคลินิกระยะที่สาม ซึ่งประสิทธิผลในการป้องกันจะอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบจุดเจ็ด ค่ะ โดยคณะทำงานของ FDA ยังคงมีความกังวลต่อภาวะกล้ามเนื้อหัวใจ หรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งเป็นอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดในวัยรุ่นชายมากกว่าวัยรุ่นหญิง เพราะฉะนั้นจึงมีการเสนอแนะให้มีการจำกัดเงื่อนไขการใช้งานวัคซีนของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคในเด็กเล็ก อาทิ การฉีดให้เฉพาะกับเด็กที่มีโรคประจำตัว หรืออยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ถ้าหากล้มป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ส่วนกระทรวงสาธารณสุขบาห์เรน มีการประกาศรับรองเป็นกรณีฉุกเฉิน ให้มีการใช้งานวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบเชื้อตายที่พัฒนาโดยบริษัทเภสัชกรรมแห่งชาติจีน หรือซิโนฟาร์ม กับผู้ที่มีอายุระหว่าง สามถึงสิบเอ็ด ปี โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ มีการรายงานเพิ่มเติมออกมานะคะว่ารัฐบาลเตรียมอนุมัติเป็นกรณีฉุกเฉิน ให้มีการใช้งานวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคกับเด็กวัย ห้าถึงสิบเอ็ด ปีด้วย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ